มาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งมาลุ้นกันครับ เป็นปลาดุกพี่น้องเป็นปลาดุกครับ บักไงนะครับบักไงครับผม นี่ครับ เป็นปลาดุกนะครับนะ เข่งไงพี่น้อง แต้มที่สองนะครับปลาเข่งนะครับปลาเข่งไงแต้มที่สองพี่น้อง นี่ครับ ไงดีพี่น้องปลาเข่งไงครับ นี่ครับ อีกตัวนึงอยู่นี่ นี่ครับขออนุญาตปลดปลาครับขออนุญาตวางสัมภาระก่อนครับ โอ้เหลียวเห็นตัวแล้วพี่น้องปลาเข่งไงอีกพี่น้องครับ พี่น้องเบื้องหลังนี่ครับพี่น้องเบื้องหลังนี่ครับ เบื้องหลังนี่ก็โยนเยี่ยนกันครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับปลาอย่าง ปลาดุกพี่น้องปลาดุกครับปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกไงพี่น้อง ปลาดุกไงครับผม เอา หมานแล้วพี่น้องมาเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ ถือว่าหมานนะครับน้องมานี่เนาะ ประมาณ สามสี่โลได้ครับ กับสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนสายล่าดับแนวอีสานอินดี้นะครับผมเมื่อนี้สายล่าดับแนวอีสานอินดี้นะครับที่พาพ่อแม่พี่น้องนะครับมา ใส่เบ็ดนะครับเหยื่อฉีกกระเดียนนะพี่น้อง ครับผมหมายของเราก็อยู่ข้างหลังครับ กับบรรยากาศดีๆนะพี่น้อง นี่ครับ เบื้องบรรยากาศของเราครับผม นี่ครับ เบื้องครับผมบรรยากาศนะครับนะ ดีแฮงครับผม ยังไงก็ ขออนุญาตพาพ่อแม่พี่น้องไปใส่เบ็ดเลยนะครับนะ ไปเลยครับผม พี่น้องเหยื่อฉีกกระเดียนนะครับเหยื่อของเรามานี่ นี่ครับ กับเบ็ดสี่สิบห้าหลังนะพี่น้องเอามาเมื่อนี้นะครับ จังไดก็ไปเริ่มใส่กันเลยนะครับนะ จังไดก็มาใส่หลังแรกนำกันพี่น้อง นี่ครับเหยื่อของเราเป็นเหยื่อใส่เดือนนะครับเนาะ หลังแรกครับผม บรรยากาศนี่จังแม่นมาดีแฮงพี่น้องครับผม โอเคครับ อ่ะไปหลังต่อไปเลยนะครับนะ ผมให้เบิ่งบรรยากาศกันพี่น้อง นี่ครับ สุดยอดเลยผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องมา ได้บรรยากาศแบบนี้นะครับนะ ไปหลังต่อไปครับผม หลังต่อไปนะครับ ทางใดก็มาร่วมกันพี่น้อง ที่หมันบ่หมันเมื่อนี้ครับ สิหมันหรือว่าหมันก็เตรียมตัวไปรุ่นยามมื้อแลงนำกันครับผมพี่น้อง บรรยากาศก็เริ่มค่ำแล้วพี่น้องครับ บรรยากาศ หมายของเขาครับผม หมายริมคลองนะครับนะ หมายร่องเหมืองครับหมายคลองไม่ใหญ่ดอกพี่น้อง ตั้งแต่ก็มารุ่นยามมือแรงนำกันครับ ที่หมานบ่หมานกันเลยครับ นี่ครับ ขอบฟ้าลาตะวันครับผม เริ่มสีมืดสีค่ำแล้วพี่น้องครับ ขออนุญาตใส่เบ็ดกันพี่น้องมันสีมืดครับ นี่ครับ สำหรับผมวิธีเกี่ยวเงี้ยผมก็สิ ถ้ามันตัวน้อยผมก็สิประมาณนี้นะครับนะ เกี่ยวจากหัวลงมาหา กลางตัวนะครับเนาะเกี่ยวหลายๆรอบนะครับ เวลาปลาเข้ามามันจะไม่ได้เห็นดวงเบ็ดนะครับนะมันจะได้กินบระแวงนะครับ ประมาณนี้นะพี่น้อง พาพี่น้องใส่เลยครับ ขออนุญาตแหวกทางนะครับ อ่ะไปหลังต่อไปเลยพี่น้อง เริ่มสีมืดแล้วพี่น้อง จังใดผมก็ขออนุญาต เฝ้าใส่เบ็ดก่อนนะครับเดี๋ยวมันสิโบแล้วนะครับนะมันสิโบเบิดนะครับ โอเคครับผมขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนพี่น้องครับ เสียงนกตูมพี่น้องเสียงนกตูมครับผมนี่ครับยูซื้อนี่ครับ เสียงยูซื้อนี่นะครับ นกตูมหลายหลายพี่น้องครับ จังไหนผมขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนนะครับพี่น้องครับ นกตูมครับผม ห้องหลายคู่อยู่พี่น้อง ขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนครับผม หลังจาก ที่ใส่เบ็ดแล้วนะครับนะ มึงพาพ่อแม่พี่น้องยามกลับเลยนะครับนะ ที่ได้หรือว่าได้ที่มันหรือว่ามันก็ไปรุ่นกันครับ ยังไม่กินพี่น้อง อ่าครับไปเบื้องหลังต่อไปนะครับเนาะ หลังนี้ก็ยังไม่กินพี่น้อง ไปหลังต่อไปครับผม มาเบื้องหลังนี้พี่น้อง ยังบ่ดึงนะพี่น้อง หลังต่อไปครับ โอ้ หลังนี้ ดีดเลยพี่น้อง เบ็ดเบ็ดจนข้างกันพี่น้องครับผม ขออนุญาตเสียบแง่กันครับผม มาเบื้องหลังนี่พี่น้องคันเบ็ดเขาคือโก้งนะครับเนาะ นี่ครับ มาเบื้องหลังนี่พี่น้องครับ มาเบื้องปลาอย่างนั้นเนาะ อู้ พี่น้องมาเบื้องพี่น้องมาลุ้นกันครับ เดี๋ยวนะครับผมย่ามันหลุดนะครับนะ ปลาอย่างวะ ปลาดุกพี่น้องปลาดุกครับผมปลาดุก ไงครับไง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  ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับนะ ผมย่านมันหลุดนะครับ ปักไงพี่น้อง อย่างเออเลยพี่น้องครับ อ๋อ ว่าอยู่คันเบ็ดคือโกงนะครับนะนี่ครับ มันมันแล้วพี่น้องมันมันแล้วครับผม เอา ขออนุญาตเอาปลาใส่ถุงก่อนนะพี่น้องนะครับ แต้มแรกมาแล้วพี่น้องแต้มแรกมาแล้วครับผม หลังนี้เงียบนะครับผม เบื้องหลังต่อไปครับผม เอาจังไดก็มาลุ้นกันพี่น้องครับผม หลังนี้มีมีดึงพี่น้องหลังนี้มีดึงครับผม หลังนี้มีดึงครับนี่ครับ มันเป็นปลาอย่างครับผมมาลุ้นกันครับ เป็นปลาเข็งนะพี่น้อง แม่สามสามนิ้วอยู่ครับ ปลาเข็งไงครับผม เอามันมันแล้วเมื่อไหร่ครับ แต้มสองนะครับนะ ปลาเข็งไงครับผม แม่สามสามนิ้วอยู่ครับ ขออนุญาตปลดปลาใส่ถุงก่อนนะพี่น้อง แต้มสองมาแล้วแต้มสองมาแล้วครับผม เอาจังใดก็มาหมันกันเนาะครับเนาะ ใส่ไว้คือเก่าครับผม เอาไปหลังต่อไปครับผม หลังนี่ยังบ่ถึงนะพี่น้อง ไปเบื้องหลังต่อไปครับผม อู้หลังนี่พี่น้องมาเบื้องหลังนี่ครับผม ป๊าดพี่น้องมาเบื้องมาเบื้องครับผม เบื้องมันดึงพี่น้อง เบื้องปลาอย่างครับผม ป๊าด มาเบื้องมาเบื้องมาเบื้องมาลุ้นกันครับ เป็นปลาดุกพี่น้องเป็นปลาดุกครับ บักไงนะครับบักไงครับผม นี่ครับ เป็นปลาดุกนะครับนะ ขออนุญาตเอาไปใส่ถุงนะครับนะ แต้มที่สามครับ พี่น้อง ปลาดุกมีตัวใหญ่พี่น้องครับ หมายนี่นะครับนะ นี่ครับ มันมันนะครับเนาะ ขออนุญาตเจ็บเงี้ยครับ นี่ครับ ไปรุ่นหลังต่อไปครับผม พี่น้องมาเบื้องหลังนี่พี่น้องมันเป็นปลาอย่างพี่น้อง มาเบื้องหลังนี่ครับผม มาลุ้นกันครับ โอ้เป็นปลาเข็งไงพี่น้อง แต้มที่สองนะครับปลาเข็งนะครับปลาเข็งไงแต้มที่สองพี่น้อง นี่ครับ ไงดีพี่น้องปลาเข็งไงครับ นี่ครับ อีกตัวนึงอยู่นี่ นี่ครับขออนุญาตปลดปลาครับพี่น้องครับ มันแล้วครับมันแล้วพี่น้อง ปลาเข็งไงครับปลาเข็งไง ไปดูหลังต่อไปครับผม เบื้องหลังนี่พี่น้องโยนเนียนโยนเนียนแล้วครับโยนเนียนโยนเนียนแล้วครับ มาเบื้องครับผม มาลุ้นกันครับว่าเป็นปลาอย่าง ขออนุญาตวางสัมภาระก่อนครับ โอ้เหลียวเห็นตัวแล้วพี่น้องปลาเข็งใหญ่อีกพี่น้องครับ อุ้ยใหญ่แหงพี่น้อง นี่ครับ สามนิ้วครับทุกตัวครับ นี่ครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตปลดปลาพี่น้อง ตัวใหญ่แหงครับ ขออนุญาตปลดปลาแป๊บนึงนะครับนะ ปลาเข็งใหญ่แต้มที่สามนะครับพี่น้อง ถือว่าหมานนะครับเนาะ ได้แนวไปปนแล้วครับ นี่แหละพี่น้อง หาอยากหากินนะครับ ออกห้อง แป๊บเดียวนะครับก็ได้แนวอยากแนวกินกลับบ้านเราแล้วครับ ไม่ได้ไปตลาดไปซื้อยากนะครับนะหาอยากหากินง่ายๆนะครับนะ นี่ครับ ขออนุญาตใส่เงี้ยแล้วก็ไปรุ่นหลังต่อไปอีกนะครับเนาะพี่น้องนะครับผม มาเบื้องหลังนี่พี่น้อง หลังนี้ครับมึงโยนเนียนเลยพี่น้องโยนเนียนเลยพี่น้อง มาเบื้องครับผมปลาอย่างครับ มารุ่นนำกันครับผม ปลาอีหยัง โอ้โห โอ้ปลาเข็งใหญ่อีกแล้วพี่น้อง มาเบิ้งมารุ่นนำกันครับใหญ่สำไหน ปลาด เบิ้งนะพี่น้อง เบิ้ง สามนิ้วครับ สามนิ้วทุกตัวนะครับนะ ปลาเข็งใหญ่ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตเอาปลาใส่ถุงก่อนพี่น้อง มันมันแล้วครับพี่น้องมันมันแล้วครับ มันแล้วครับมื่อไหร่ครับ ได้ปนแล้วครับได้ปนแล้วไปรุ่นหลังต่อไปอีกพี่น้อง พี่น้องเบื้องหลังนี่ครับพี่น้องเบื้องหลังนี่ครับ เบื้องหลังนี่ก็โยนเยี่ยนกันครับพี่น้อง มารุ่นกันครับปลาอย่าง ปลาดุกพี่น้องปลาดุกครับปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกไงพี่น้อง ปลาดุกไงครับผม เอา หมานแล้วพี่น้องมาเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ ขออนุญาตเอาปลาใส่ถุงพี่น้อง บักไงพี่น้ บักไงครับนี่ครับ ไปหลังต่อไปครับ นี่คือเป็นแนวนี้พี่น้อง ขออนุญาตนะครับ มันหลุดบ่วะ โอ้ปลาดุกพี่น้อง นี่นี่นี่ครับ ปลาดุกครับผม ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับนะ มันคล่องครับ นี่พี่น้อง ขออนุญาตปลดปลาครับพี่น้องครับ หลังนี้นะครับได้กินพี่น้อง เบิ้ง ผมซีดขึ้นฟังเลยตัวนี้ เหลี่ยงเออเลยครับผม ใส่ถุงครับเนาะ ขออนุญาตใส่ถุงครับ หลังนี้บ่ถือพี่น้อง ขออนุญาตใส่เงี้ยครับผม ไปรุ่นหลังต่อไปครับ มาเบื้องหลังนี่พี่น้อง เบื้องหลังนี่พี่น้อง เบื้องครับผมเบื้องครับผมปลาหยังปลาหยังพี่น้อง ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว นี่ครับนี่ครับ อุ้ยปลาขะแยงไงพี่น้อง ปลาขะแยงไงครับผมน่าจะไข่เต็มท้องมาแล้วครับ เอาขออนุญาตเอาปลาใส่ถุงพี่น้อง ไปมาแล้วพี่น้องมาเลย มาแล้วครับผม นี่ครับนี่ครับ ปลาขะแยงไงครับผม นี่มาแล้วมื่อนี้ครับ ขออนุญาตปลาใส่ถุงพี่น้อง เราไปรุ่นหลังต่อไปนะครับเนาะ มันเป็นปลาขะแยงพี่น้องมันผมเบิ้งแล้วมันเป็นปลากดนะครับ ผมบ้านปลาขะแยง เป็นปลากดนะครับนะ กำลังไงนะครับนะเอาไปรุ่นหลังต่อไปพี่น้องครับผม มาเบื้องหลังนี่พี่น้อง โยนเนียนโยนเนียนแล้วพี่น้องครับ มารุ่นกันครับว่าเป็นปลาอย่างครับ มารุ่นกันนะครับนะ น่าจะปลาเข็งไงพี่น้อง ปลาเข็งอีหลีพี่น้องปลาเข็งอีหลีครับ ปลาเข็งไงอีหลีครับ อ้าวมันหมานี่แล้วครับ ขออนุญาตปลดปลาใส่ถุงคือเก้าแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมันนะครับ นะครับ มาหมานนำกันพี่น้องครับผม ผู้ใดใส่เบ็ดอยู่หมายใดก็ มันม่วนนำกันครับผมทั้งใดก็ได้ สำหรับคนมาทำมาหากินเนาะครับเนาะ โอ้โอ้เต้นแล้วเต้นแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง ไงไงครับพี่น้องสามนิ้วทุกตัวครับ ก็เข่งไม้นี่นะครับนะ ไปรุ่นหลังต่อไปพี่น้องครับ นี่ผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับไอ้กู้เบ็ด กลับบ้านนะครับนะ ได้พออยากพอกินแล้วล่ะครับผมนี่ครับผมเก็บมาใกล้สิเบิดแล้วนะเบ็ดนะครับ ขออนุญาตเก็บเบ็ดกันพี่น้อง จังไหนกะค่อยไปเบิ่งผลงานนำกันเนาะครับเนาะ จังไหนก็ได้ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาผมขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนนะครับนะ ครับผม นี่ครับหลังจากที่ เราได้กู้เบ็ดแล้วนะครับมาเบิ่งผลงานกันพี่น้อง ผลงานของเราก็ประมาณ สามสี่โลอยู่นะพี่น้องนะครับ เบิ่งครับ นี่ครับเบ็ดของเรา ผมใส่เบ็ดเมื่อนี้ประมาณสี่สิบห้าหลังนะครับเนาะ ถุงนี่ผมก็เอาไว้ยามนะครับผมก็มาเทใส่ของหมดแล้วนะครับปลานะครับ ปลาอยู่ในนี่เบิดนะครับ จังไรก็คือเก้านะพ่อแม่พี่น้องครับไอ ผลงานเราก็ มันคือเก้านะครับเนาะสำหรับใส่ ปลาเมื่อนี้ครับ สำหรับคลิปนี้นะพี่น้องไอผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับ เมื่อนี้ก็หมานอยู่นะครับนะเดี๋ยวเมื่อหน้าเมื่ออื่นนะครับผมจะมาแก้มืออีกครับ ที่เป็นเหยื่ออีหยังก็ค่อยมาลุ้นกันนะครับนะ สำหรับเมื่อนี้นะครับผมก็ ที่ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับนะ ที่ขอตัวกลับบ้านนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม นี่แหละครับผมเทให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งนะครับนะ ผลงานนะครับ อยู่ในคลองอีกนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับในคลองอีกพี่น้อง ถือว่าหมานนะครับน้องมื่อนี้เนาะ ประมาณ สามสี่โลได้ครับ